ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่แซรอาทิตยาเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมวิ่งผ่าน ก็แวะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งครับ จากวันก่อนนี่ ดอกไม้ไม่สวยครับ วันก่อนน่ะดอกไม้ไม่บาน ผมวิ่งผ่านตัวนี้ ดอกไม้ยังหุบอยู่เลย ยังเป็นพุ่มอยู่ แต่ผ่านวันนี้นี่ สวยมากครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูหนังครับวันนี้ จะไปดูที่ไหนก็เดี๋ยวไปถึงหน้างานผมจะบอกอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็แวะเก็บบรรยากาศดอกไม้สวยๆครับ ซึ่งวันก่อนนั้นไม่สวยครับ ที่ผมถ่ายไปแล้ว แซรอาทิตยาครับพิกัด ตำบลเทนมีย์ อำเภอเมืองสุรินทร์ ส่วนคันนี้ข้าวโพดจะหมดแล้วมั้งนี่ ทำหมดได้ปูด เนื้อใส่กันเนาะ วันก่อนก็เก็บตรงนี้ครับ ท่านใดอยากเก็บทานข้าวโพดสดๆก็เดินทางมาได้เลยครับ ที่แซรอาทิตยาครับมีทุกอย่างครับข้างในนี่ นี่สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนิดนึง ประมาณนี้ครับ มาเก็บบรรยากาศสวยๆครับ เพื่อนๆที่อยู่ละแวกนี้ ใกล้ๆใครไม่ได้มาก็ตกข่าวครับ คุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องถ้าไม่ได้เห็นดอกไม้นี้ ดอกทานตะวันครับ ส่วนผมก็แค่วิ่งผ่านก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่ง เหมือนที่บอกครับวันก่อนไม่สวยเท่าวันนี้ วันนี้สวยมากเนี่ยนักท่องเที่ยวมาแต่กลางวันเลย ตอนนี้เที่ยงครับ ส่วนฝั่งกันนู้นก็ ดอกไม้ครับ ตอนนี้เที่ยงอยู่ คนยังไม่มาเท่าไหร่ เย็นๆแหละคนจะเยอะ <laughs> ก็ นำเสนอประมาณนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูหนังต่อ ใครสนใจ <laughs> เพื่อนๆท่านใดสนใจไปตามไป รัตนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ